สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Penpisut มิพิอาเช่นะคะ คลิปสี่มีชื่อตอนว่า ความรักในครอบครัวเมื่อเยาว์วัย ก็เป็นครอบครัวของ Penpisut เองนะคะ เท่าที่ Penpisut จะจำได้ แล้วก็เท่าที่จะนึกออก ก็ทำคลิปนี้ในวันที่เอ่อวันที่ สิบเก้า มกรานะคะ วันนี้อัดไปแล้วหนึ่งคลิป แล้วก็ทำคลิปนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องอย่างไร หรือทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ก็ขออนุญาตขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ในวัยเยาว์นั้น ฉันมีความทรงจำที่ดีมาก ในเรื่องความรักความอบอุ่นที่ได้รับจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่ตั้งใจเลี้ยงดูฉัน ตอนที่ฉันยังเด็ก คุณแม่เป็นแม่ศรีเรือน คุณแม่เรียนจบระดับปวส ที่วิทยาลัยสตรีในตัวจังหวัดเลยค่ะ ตอนเด็กเล็กๆ คุณแม่มักนับเลขให้ฉันฟังนะคะ คุณแม่ของ Penpisut ทำอาหารขาย คุณแม่มีฝีมือด้านการซ่อมแซมผ้า คุณแม่ปลูกผักสวนครัวด้วยค่ะ คุณแม่ไม่ใช่คนเซ็กซี่ แต่เป็นคนจริงใจ เป็นคนมีศีลธรรม ออกแนวอ่อนหวาน คุณแม่มักจะห่วงฉันมากๆ แต่ในบางครั้งเวลาที่อารมณ์ท่านไม่ค่อยดี ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจจิตใจท่านค่ะ แต่เอ ผู้หญิงเราช่วงไหนนะมักจะอารมณ์ไม่ดี อ๋อ ฉันนึกออกแล้วค่ะ ด้วยความเคารพและขอประทานโทษคุณแม่ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ดิฉันจะขอกล่าวถึงเรื่องส่วนตัวของท่านกับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่มีอายุแตกต่างกันสองปีค่ะ คุณพ่อเกิดเดือนธันวา สองสี่แปดหก คุณแม่เกิดเดือนมกรา สองสี่แปดแปด จริงๆแล้วก็น่าจะแค่หนึ่งปีนะคะ ตอนสมัยเด็กๆ ตอนฉันเรียนระดับประถมศึกษา ฉันเคยเห็นชุดแต่งงานของคุณแม่ ฉันมีความรู้สึกประทับใจ ชุดนั้นยังติดตราตรึงใจในความรู้สึกเสมอมาค่ะ ฉันคิดว่าไม่มีชุดไหนสวยที่สุดเท่าชุดนี้อีกแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ฉันได้รับข้อมูลมาสองอย่าง ว่าทำไมคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยถึงได้รู้จักกันนะคะ ญาติบางท่านบอกว่าท่านรู้จักกันจากสื่อหาคู่จากหนังสือพิมพ์ แต่คุณแม่บอกฉันเองว่ารู้จักกันตอนที่คุณแม่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ มีช่วงหนึ่งตอนที่ฉันยังเด็กเล็กมากๆ คุณพ่อกับคุณแม่เคยหย่ากัน แล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกันอีกที เอ่อ แล้วนับตั้งแต่ฉันเรียนประถมมานะคะ ฉันก็ไม่เคยเห็นท่านได้หย่ากันอีกเลย แต่ท่านก็ไม่กล้าอยู่ด้วยกันแล้วล่ะค่ะ อืม มีแค่เพียงเยี่ยมเยียนกันบ้างเฉยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้หย่ากัน ก็ต่างคนต่างอยู่ไป ก็รับรู้ว่ามีครอบครัวมีลูกกันอะไรแบบนี้ค่ะ ดูไปแล้วคุณพ่อฉันเหมือนคนอ่อนแอใช่ไหมคะ ก็น่าจะใช่ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ทั้งสองท่านเลย อืม ท่านคลอดก่อนกำหนดกันทั้งสองท่านเลยค่ะ เมื่อลูกๆเติบโตขึ้น ผ่านห้วงเวลานาน พอคุณพ่อป่วยไม่มีคนดูแล คุณพ่อก็ย้ายจากการอยู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์ไปอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ ท่านน่าจะได้ย้ายไปอยู่ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ช่วงนั้นนะคะ หรือไม่ก็ปี สองพันห้าร้อย เอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ค่ะ ฉันไม่แน่ใจค่ะ ค่ะ ตอนที่ฉันยังเด็กเล็ก คุณพ่อและคุณแม่ช่วยกันขายของกิน ขายอาหารที่ตลาดใกล้บ้านนะคะ อาชีพนี้คุณแม่ชอบเล่าให้ฟังเสมอว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนดี แต่สถานการณ์ที่ดีๆ แล้วก็ปกติดีนั้น กลับมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ไม่มีความสุขเลย แล้วก็กัดกร่อนจิตใจท่านมาก ก็อาจจะกระทบกระทั่งจนท่านเสียความรู้สึกไปเสียมากเลย ก็คือคุณพ่อมีอาการติดติดเหล้านะคะ คราวนี้คุณแม่ก็ไปอยู่จังหวัดเลย แล้วก็ไม่กลับมาจังหวัดสุรินทร์อีกเลยค่ะ พออยู่ห่างกันแล้ว แต่ท่านทั้งสองคนก็ยังเขียนจดหมายคุยกันอยู่นะคะ คุณพ่อก็มาเยี่ยมคุณแม่ในบางเวลา คุณแม่ขายไก่ย่างส้มตำค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นท่านก็ปรับมาเป็นการทำขนม ทำกับข้าว เดินขายค่ะ เอ่อ ช่วงนั้นฉันก็เริ่มจะเรียนมัธยมต้นแล้ว น้องๆก็กำลังจะจบป .หก อะไรแบบนี้นะคะ ฉันเติบโตมาจนเป็นวัยรุ่น แต่น้องสาวสองคนได้ไปเรียนที่จังหวัดสุรินทร์ ได้ไปอยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อ ฉันคิดว่าน้องๆคงจะรู้สึกเหงาบ้าง เพราะว่าเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะติดแม่นะคะ เออ ช่วงที่ฉันวัยรุ่น ฉันก็จะมีจักรยานหนึ่งคัน ซึ่งคุณตาของฉันซื้อให้ฉันไว้ขับขี่ ไว้ขี่เล่นออกกำลังกายค่ะ สมัยที่ฉันเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเรียนชั้นใด คุณแม่ก็ทำหน้าที่คุณแม่ที่ดีเสมอ พอเลิกเรียนกลับบ้านทุกวัน คุณแม่ทำอาหารไว้รอแล้วค่ะ ฉันเองก็ทำงานบ้านช่วยเหลือท่านค่ะ ฉันชอบอาหารที่คุณแม่ทำทุกอย่างเลย เอ่อ ฉันล้างจาน ถูบ้าน แล้วก็ยังเป็นลูกมือในครัวของคุณแม่ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณแม่จะไม่สอนในเรื่องการทำอาหารโดยตรง แต่ฉันก็สามารถจดจำได้อยู่ค่ะ ว่าคุณแม่ทำอาหารอย่างไร ส่วนใหญ่คุณแม่จะทำแกงไก่ ทำทอดปลาทู แล้วก็จะมีอาหารจานเดียวบ้าง เช่นก๋วยจั๊บ ผัด ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว อะไรแบบนี้ค่ะ คุณแม่ทำต้มจับฉ่ายก็ได้ คือคุณแม่ทำอาหารให้ลูกทานได้เลยอะค่ะ ทำเก่งมากๆด้วยค่ะ ทำคนเดียวก็ย่อมเก่งแล้วใช่ไหมคะ อ่า ในตอนนี้เมื่อฉันอยู่กับแม่สองคน ฉันก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็เริ่มที่จะรักสวยรักงามค่ะ ฉันมีความรู้สึกว่า มาถึงตอนนี้ตอนที่ฉันและน้องอายุมาก สิ่งที่พวกเราเคยผ่านมา ประสบการณ์ชีวิตของพวกเรา มันทำให้พวกเรารู้ว่าพวกเราแม้จะทำชีวิตตนเองให้ดีที่สุดขนาดไหน แต่ก็ยังพลาด บางทีความอ่อนต่อโลก การเชื่อใจคนง่าย มันก็ไม่ได้ทำให้เราดูเป็นคนดีมีค่าแล้วไม่มีอันตรายนะคะ เอ่อ แม้พวกเราจะพยายามเข้าหาธรรมะ ตอนเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ชอบพาไปวัด พวกเรารู้จักสวดมนต์ไหว้พระ แต่ว่าธรรมะก็ช่วยได้แค่บางอย่าง ธรรมะไม่ได้ปูทางให้เราเดิน เราต้องเลือกกระทำเอง ทำดี แล้วก็ต้องคิดตระหนักในข้อนี้ ก็คือ แม้ว่าเราทำดีแล้ว เรายังพลาด เราก็ยังอยากที่จะไม่มีความล้มเหลว ยังจะเริ่มต้นใหม่ ความผิดพลาดตั้งแต่วัยเยาว์ วัยเด็ก วัยเยาวชน พวกเราจะพยายามปรับปรุง ฉันคิดว่าฉันและน้องคิดแบบนี้ แม้บางครั้งจะดูสายไปสำหรับอะไรบางอย่างค่ะเอ่อ ตอนนี้นะคะ สถานะของฉันและน้อง ก็มีทั้งภรรยา แม่ ป้า น้า พวกเรามีสามชีวิต เป็นผู้หญิงล้วน ก็จะไม่พ้นสถานะภรรยาไปได้ค่ะ เอ่อ ส่วนสถานะทางสังคมก็เกิดจากอาชีพการงาน พวกเราไม่มีวัยเด็กแล้ว สภาพแวดล้อมทางสังคมตอนที่โต ตอนที่เป็นผู้ใหญ่ก็แตกต่างจากเมื่อเราเด็กค่ะ มาถึงตอนนี้ฉันคิดว่าแม้ว่าพวกเราสามคนพี่น้องจะมีความพัฒจะมีความเอ่อทำสิ่งพลาดพลั้ง ทำอะไรผิดลงไป วางแผนชีวิตผิดหรือว่าไม่เข้มแข็งหรือว่าอ่อนต่อโลก หรืออะไรก็ตามที่เป็นสาเหตุทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่ามีทุกข์เนี่ย ฉันคิดว่าฉันกับน้องก็จะพยายามปรับวิธีการใช้จ่ายเงิน เอ่อ ใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วก็พอเพียง ใช้ความประหยัดนำ ความประหยัดต้องมาอันดับหนึ่ง ใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ควรซื้อ ใช้แต่สิ่งจำเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ควรเป็นหนี้ค่ะ ฉันรักคุณแม่ฉันมากที่สุดเลย คุณแม่ฉันเป็นคนสู้ชีวิตมาก ท่านทำงานเลี้ยงฉันมาอย่างเหนื่อยยาก ไม่เท่านั้นท่านยังเลี้ยงน้องสองคนและหลานอีกตั้งห้าคน ท่านช่วยเหลือดูแลลูกๆ ดูแลหลานทุกอย่าง ท่านงดงามบริสุทธิ์ เหมือนดอกมะลิที่สวยและอ่อนหวานค่ะ คุณแม่มีน้ำใจและรักและรักลูก เวลาฉันเจ็บป่วยท่านช่วยเหลือไม่ห่างเลยค่ะ ฉันสังเกตว่าเวลาน้องฉันไม่สบาย คุณแม่ก็มีอาการแบบนี้เช่นกัน คือเป็นห่วงเป็นใยดูแลไม่ห่างค่ะ ฉันมีคุณน้าหนึ่งคน ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณแม่ คุณน้าใจดีมากๆค่ะ ความอ่อนโยนของคุณน้าก็คล้ายกับคุณแม่ค่ะ ฉันรู้ว่าน้องสาวสองคนรักฉันและมีน้ำใจต่อฉัน น้องคนสุดท้องของฉันเคยช่วยฉันทำงานส่งอาจารย์ช่วงที่ฉันไม่สบาย ถ้าไม่ได้น้องสาวแล้วแล้วก็ฉันคงไม่ได้ส่งงานอาจารย์ ตอนนั้นฉันป่วยแล้วก็ต้องทำงานส่งอาจารย์ตอนเรียนปริญญาตรีที่จังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้ฉันสงสารในชะตาชีวิตของน้องคนสุดท้องของฉันมาก เธอขาดงานขาดรายได้ ในขณะที่เป็นแม่ของเด็กชายตั้งสามคน เธอตกงานมานานมากแล้วค่ะ สุขภาพจิตของเธอก็ไม่ดี ไม่คงเส้นคงวา ในใจฉันรับรู้ได้ว่าเธอเป็นคนหนึ่งที่ห่วงใยฉันตอนฉันไม่สบาย แต่อาจเพราะชะตาชีวิตทำให้เธอต้องมีชีวิตที่พลิกผัน ฉันอยากสวดมนต์อ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเธอให้มีความสุข อย่ามีอันตรายอีกเลย ฉันเห็นความรักของเธอที่เฝ้าดูแลบ้าน ดูแลความเรียบร้อย ดูแลความสะดวกให้กับหลานๆ ฉันก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ไม่อยากจะให้เธอมีอะไรมาทำ ทำลาย ทำร้ายเธอได้นะคะ ฉันอยากให้น้องสองคนมีความสุข เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีสายเลือดเหมือนกับฉัน พวกเราสายเลือดเดียวกัน ฉันไม่อยากให้วิถีชีวิตของน้องเกลือกกลั้วการพนัน สิ่งเสพติด หรือสื่อลามก สื่อที่ไม่ดี หรือแก๊งที่หลอกลวงอะไรต่างๆนานา หรือคนที่เป็นมิจฉานะคะ คนที่ไม่ดีนะคะ ก็คืออยากให้น้องไม่ได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของสิ่งเหล่านี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็อยากให้น้องๆหลานๆเนี่ยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โดยเฉพาะหลานๆต้องทำให้ได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ซื้อของเงินผ่อน แล้วก็มีศีลธรรมอันดี รู้จักศีลนะคะ ในครอบครัวฉันก็มีหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุน ฉันอุดหนุน เอ่อ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อของเพื่อให้หลานชายทั้งสามคนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ฉันนั้นอยากให้น้องและหลานเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริตตลอดไป อยากให้พวกเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนดี เติบโตมารับแต่สิ่งที่ดีงามค่ะ สมัยเยาว์วัย เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่แยกกันอยู่ แต่ฉันได้รับความรักความอบอุ่นจากคุณตา คุณตาเปรียบเสมือนคุณพ่อของฉัน ฉันมีคุณตาที่ใจดีมากๆค่ะ สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิต ก็คือฉันได้มีเวลาช่วงหนึ่งที่มีความผูกพันกับคุณตา จนกระทั่งช่วงที่ฉันเรียนมัธยมศึกษาปีที่หก ท่านก็สิ้นใจ คุณตาที่แสนใจดีเสียชีวิตลงไปแล้ว ท่านนั้นเปรียบเสมือนเสาหลักให้แก่คุณแม่ของฉัน ทำให้ฉันรู้สึกเดียวดายอาดูรมากเลยค่ะ บ้าน บ้านฉันที่จังหวัดเลย อำเภอที่ฉันอยู่และเติบโตและเรียนหนังสือสมัยประถมและมัธยม เป็นอำเภอที่ไม่ไกลจากภูเขา ตอนสมัยฉันเด็กๆและวัยรุ่นสภาพแวดล้อมดีมากๆ ไม่มีมลภาวะ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเลยมีธรรมชาติ มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีการทำที่นอนด้วย ด้วยมือนะคะ ที่จังหวัดเลยมีการทอผ้าฝ้าย มีการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้าย มีอาหารเช่นมะพร้าวแก้ว มีการทอผ้าไหม อาหารการกินเกิดจากธรรมชาติมีมากมาย รสชาติอาหารก็ขึ้นอยู่กับการปรุงค่ะ ผ้าไหมเป็นผ้าที่ไม่ซีดง่าย มีความคงทน มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนับสิบสิบปีเลยค่ะ หนึ่งปีก่อนที่คุณตาฉันจะเสียชีวิตลงไป ฉันไปป่าภูหลวงไปพร้อมคณะเพื่อนๆ ธรรมชาติที่นั่นงดงามมาก อากาศก็เย็นสบาย แต่มันลำบากต่อการเดินมาก แล้วก็เหนื่อยมาก การไปท่องเที่ยวในป่าเขา ถ้าไม่มีผู้นำทางไม่ควรไปนะคะ แม้ธรรมชาติบนภูหลวงจะสวยสักเพียงไร แต่เกิดเหตุการณ์หลงป่า เมื่อพวกเราหาทางลงมาที่ตีนเขาได้แล้วก็กลับบ้านได้ ฉันต้องเข้าโรงพยาบาลหลายวันเลยค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้รับอุบัติเหตุ แต่อยู่ๆก็ป่วยโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วฉันก็รู้จักการเข้าน้ำเกลือครั้งแรกก็ตอนนั้นค่ะ ตอนที่อยู่ม ห้าค่ะ สมัยตอนฉันเด็กๆ ที่ว่าการอำเภอที่อยู่ใกล้ๆบ้าน จะจัดงานฤดูหนาวทุกปี ซึ่งเป็นงานประจำปีค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลยค่ะ ฉันเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่หก เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อจากนั้นก็เรียนปริญญาตรี แต่พอขึ้นปีสองฉันก็ป่วยหนัก ฉันเรียนสายวิทย์แต่คะแนนไม่ดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ฉันเรียนวิทยาลัยครูนะคะ เรียนวิทยาลัยครูจังหวัดเลย ต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลก็เกิดขึ้นในปีนั้นนั่นเองค่ะ ที่จังหวัดเลย สมัยฉันเรียนเอกสังคมศึกษา ฉันพยายามตั้งใจเรียนทุกวิชาเลยค่ะ ฉันมักไปห้องสมุด ฉันเคยทำหนังสือไตรภูมิพระร่วงชำรุดด้วย เพราะนำมาประกอบการทำรายงานนะคะ ฉันเคยบอกคุณแม่ว่า ฉันเห็นหนังสือทำขนม ทำอาหารฝรั่งที่ห้องสมุด ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากเรียนทำอาหารแบบนี้ มันดูน่ารัก ดูน่าอยาก อยากทำมากๆเลยค่ะ แม้วัยเด็กของฉันจะผ่านไปแล้ว จนขณะนี้ฉันเป็นคนวัยกลางคน ซึ่งกำลังพบรักกับหนุ่มอิตาลี และอีกไม่นานฉันคงถึงวัยชรา แต่ฉันก็อยากให้หลานสาวสองคน ซึ่งเรียนจบปริญญาตรีกัน ปีนี้ก็จะจบกันหมดแล้ว เตรียมพร้อมทำงานและใช้ชีวิตอย่างรอบคอบค่ะ การที่หลานๆใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ จะทำให้พวกเขาสามารถเรียนรู้และพึ่งพาตนเองได้ ช่วยเหลือตนเองได้ ประกอบอาชีพได้ ก่อนที่จะรับภาระอื่นๆต่อไป เพราะชีวิตของคนเราไม่ได้มีแค่สถานะนักเรียนหรือว่าการทำงานแค่นั้น เรายังต้องทำบทบาทหน้าที่อื่น เพื่อครอบครัว ญาติมิตร แล้วก็สังคมเพื่อให้สิ่งดีแก่กัน ในใจฉันอยากจะขอให้หลานสาวและหลานชายทุกคน รู้จักใช้ชีวิตให้พอเพียง มัธยัสถ์ รู้จักการออกกำลังกายที่เหมาะสม การออกกำลังกายเป็นประจำจะทำให้สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี ยิ่งถ้าได้เดินออกกำลังกายตอนเช้าก็จะทำให้สมองแจ่มใสปลอดโปร่ง คิดอะไรได้ดีขึ้น อยากให้หลานๆรับประทานสิ่งดี ไม่รับสิ่งเสพติดที่บ่อนทำลายตนเอง อันนี้คืออยากให้เด็กเยาวชนทุกคนทำได้เลยอะค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ คือเหมือนกับว่าดิฉันอยากให้คนที่ติดตามดู YouTube เนี่ยค่ะ ได้แนะนำสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน แล้วก็ให้บุตรหลานเนี่ยค่ะ เจริญเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ดี เจอแต่คนที่เป็นมิตร คนที่หวังดีจริงๆ แล้วก็อย่าเชื่อใจใครง่ายๆค่ะ เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน เราไม่รู้หรอกว่าใครดีหรือไม่ดี ดูภายนอก ดูการแต่งตัว ดูวาจา ดูฐานะก็ไม่ได้ค่ะ ว่าใครจะดีหรือไม่ดีค่ะ ส่วนฉันก็จะทำหน้าที่ที่ดีเหมือนกัน แล้วก็พยายามที่จะไม่ทำอะไรให้ตัวเองเดือดร้อน รู้จักการมัธยัสถ์ในการใช้จ่าย เอ่อ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่ดี แล้วก็ตอบแทนคนที่ เอ่อ ตอบแทนคนที่มอบสิ่งดีๆให้ มีความกตัญญูกตเวที แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดีๆ อยู่ในวัฒนธรรมสังคม แล้วก็พยายามทำตัวให้ดี ไม่ ไม่ทำให้สังคมวัฒนธรรมเสียหายค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube Penpisut เอ่อ มิพิกาเช่นะคะ มิพิกาเช่เป็นภาษาอิตาเลียนแปลว่าฉันชอบค่ะ ก็ดิฉันเอามาต่อท้ายชื่อของดิฉันเอง เพื่อให้มันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเวลาทำ YouTube นะคะ ถ้าอย่างไรก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Penpisut ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ.